สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนพรจิตสนุปเลขที่ สิบแปด ห้องหนึ่งทับหนึ่ง วันนี้จะมาบอกวิธีการจำตารางธาตุหมู่ A ค่ะ อันนี้หนูคิดขึ้นเองนะคะ ไม่ได้ copy จาก Google ค่ะ หมู่ หนึ่ง A ประกอบไปด้วย Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม และ Fr แฟรนเซียมค่ะ ก็จะจำเป็นลิซ่าน่ารักรับเซียมซีข้ามฟากค่ะ ต่อมาที่หมู่ สอง A นะคะ ประกอบไปด้วย Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียมค่ะ หนูก็จะจำเป็นผึ้งมากมายตายอยู่ที่ศาลาบ้านเราค่ะ คำว่าผึ้งนะคะก็มาจาก Be ซึ่งอ่านว่า B ค่ะ ต่อมาที่หมู่ สาม A ค่ะ ประกอบไปด้วย B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl เทลเลียม Nh นิโคเลียม หนูก็จะจำเป็นบอลกับอิงเที่ยวนราธิวาสค่ะ หมู่ สี่ A ค่ะ ประกอบไปด้วย C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทินดีบุก Pb เลดตะกั่ว Fl ฟิโลเวียมนะคะ หนูจะจำเป็นซีซี่กินสเวนเซ่นบังเอิญพบแฟรงค์ค่ะ ต่อมาที่หมู่ ห้า A ค่ะ ประกอบไปด้วย N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส A S อาร์เซนิกสารหนู Sb แอนติโมนีพลวง Bi บิสมัท Mc มอสโคเวียมค่ะ ก็จะจำเป็นนพพรอาสาพาสำรวจบิ๊กเมลเทนค่ะ หมู่ หก A นะคะ ประกอบไปด้วย O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน Se เซเลเนียม Te เทลูเรียม Po โพโลเนียม และก็ Lv ลิเวอร์โมเรียมค่ะ หนูก็จะจำเป็นออสซี่เที่ยวกับเพื่อนเลิฟค่ะ ต่อมาที่หมู่ เจ็ด A นะคะ ประกอบไปด้วย F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน Th เทนเนสซีนค่ะ ก็จะจำเป็นฟรอยชอบกินบราวนี่ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ หมู่ แปด A ค่ะ หมู่สุดท้ายประกอบไปด้วย He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe เซนอน Rn เรดอน และสุดท้ายคือ Og โอกาเนซอนค่ะ หนูจะจำเป็นเห็นอากออกเอกสารที่ร้านโอมากาเสะค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการจำตารางธาตุของหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ